สวัสดีนะคะทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ด เจ็ดเดือนเจ็ดวันดีมากเลย เราก็เริ่มบทเรียนในเรื่องของ Culture Development นะคะ ก็มีส่วนสำคัญการสร้างเอ่อ culture คือวัฒนธรรมให้ในบริษัทนะคะเพื่อสอดคล้องเป็นในทิศทางเดียวของพนักงานและบริษัทเนาะเราก็จะมาดูภาพรวมก่อนว่าองค์ประกอบของการสร้างวัฒนธรรมในองค์กรในบริษัทเนี่ยเราดำเนินไปด้วยขั้นตอนไหนบ้างนะคะก็จะเป็นทางทีม
สต็อก
สต็อกเลย
โอเคค่ะ ก็เริ่มต้นเลยนะคะ ตามที่สไลด์ขึ้นเลยค่ะ ก็คือจะเป็นในส่วนขององค์ประกอบของวัฒนธรรมนะคะ องค์กรก็คือจะประกอบไปด้วยค่านิยมนะคะความเชื่อความคิดแล้วก็จะเป็นพฤติกรรมค่ะ ในส่วนของค่านิยมเนี่ยค่ะก็คือความหมายของเขาเนี่ยค่ะจะเป็นแนวคิดที่เป็นเหมือนกับบรรทัดฐานที่ว่าเป็นคนในองค์กรนะคะคิดขึ้นมาแล้วก็คือแบบว่าเหมือนกับว่าเป็นเป็นค่านิยมที่ดีเป็นบรรทัดฐานที่ดีที่แบบว่าน่าทำตามนะคะส่วนพอค่าเกิดค่านิยมไปแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นความเชื่อความเชื่อขึ้นมาก็คือหมายถึงว่าเราให้ทำยังไงให้พนักงานหรือว่าคนในองค์กรนะคะ
เข้าไปใกล้ๆก็ได้ไม่ได้ยินเสียง
เชื่อว่า คนในองค์กรนะคะเชื่อว่าในส่วนของค่านิยมที่เขาคิดขึ้นมาเนี่ยน่าปฏิบัติตามแล้วก็น่าเชื่อถือนะคะแล้วก็จะเกิดเป็นแนวคิดตามมาก็เป็นความคิดที่ทุกคนในองค์กรเนี่ยก็จะต้องมีความคิดที่ลักษณะที่สอดคล้องหรือก็ความคิดคล้ายไปไปในทางที่ในทิศทางเดียวกันนะคะหลังจากนั้นก็จะเกิดเป็นส่วนของพฤติกรรมขึ้นมาพฤติกรรมก็คือหมายถึงว่าทุกคนในองค์กรต้องปฏิบัติตามในส่วนของค่านิยมตรงนั้นนะคะส่วนวัฒนธรรมขององค์กรนะคะก็คือจะเป็นศูนย์รวมของค่านิยมที่ที่พึงประสงค์ขององค์กรเพื่อให้ทุกคนในองค์กรนะคะได้มีแนวทางปฏิบัติไปในทางเดียวกันคือไม่แตกแยกนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการขับเคลื่อนองค์กรให้สู่ความสำเร็จขึ้นมาด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของวัฒนธรรมวัฒนธรรมขององค์กรนะคะจริงๆแล้วก็คือจะเป็นการสะท้อนความคิดแล้วก็จะมีในส่วนของสะท้อนนอกจากสะท้อนความคิดสะท้อนนิสัยสะท้อนสไตล์การทำงานหรือความสนใจของผู้ก่อตั้งผู้ก่อตั้งก็เราก็เปรียบเสมือนอย่างเราอยู่องค์กร King Power ก็สะท้อนความคิดแนวคิดของคุณวิชัยศรีวัฒนประภาค่ะของของเรานะคะแล้วก็ส่วนพอผู้ก่อตั้งเนี่ยคิดค่านิยมขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะส่งต่อทอดให้กับผู้บริหารผู้บริหารแล้วก็ส่งต่อยอดให้กับทางพนักงานทุกคนให้ปฏิบัติในแนวทางเดียวกันแล้วก็เพื่อเกิดการขับเคลื่อนไปในทางที่ดีแล้วก็เป็นวัฒนธรรมเดียวกันนะคะส่วนค่านิยมเนี่ยค่ะที่ทุกคนปฏิบัติตาม เหมือนกันเนี่ยมันจะมีการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาแล้วก็ขัดเกลาไปเรื่อยๆแล้วก็จะไม่มีวันสิ้นสุดเพราะว่ามันจะเกิดเป็นการพฤติกรรมในการทำงานที่ดีขึ้นยิ่งไปอีกนะคะคือจะไม่ได้ตายตัวอยู่แค่ช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่งเนี้ยค่ะในอนาคตอาจจะมีการแบบว่าเปลี่ยนค่านิยมแต่ว่าก็คือมันเป็นในแนวแนวทางที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะส่วนวัฒนธรรมขององค์กรเนี่ยค่ะคือสามารถ เรียนรู้ ถ่ายทอดผ่านการ เล่าเรื่องราวเล่าเรื่องราวของคนที่อยู่มาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ ส่งต่อทอดไปยังรุ่น รุ่นใหม่ๆเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยค่ะอย่างสมมติว่าผู้บริหารคนเก่าอยู่มานานนับสิบยี่สิบปีอย่างเงี้ยค่ะวัฒนธรรมหรือ ความคิดเขาเป็นยังไงแนวคิดเป็นยังไงเขาก็ส่งต่อทอดให้กับคนรุ่นใหม่ๆพนักงานรุ่นใหม่ๆได้ทราบด้วยนะคะแล้วก็ <coughs> ขอโทษค่ะเป็นการผ่านกิจกรรมที่ทำซ้ำๆเป็นประจำแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะอย่างยกตัวอย่างกรณีที่อ่าอย่างเดือนนี้ค่ะเราเราใส่เสื้อสีเหลืองอะไรแบบนี้ค่ะอันนี้ก็คือถือว่าเป็นวัฒนธรรมเหมือนกันในแต่แต่อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆแค่เดือนนี้แต่หมายถึงว่าในอนาคตต่อไปแล้วก็ประมาณนี้ค่ะก็คือหมายถึงว่ามันก็จะมีคนคิดมาคนนึงจากนั้นทุกคนก็จะ follow ตามนะคะแล้วก็จะเป็นการสร้างสัญลักษณ์แล้วก็จะเป็นการใช้ภาษาในองค์กรก็คือเป็นการสื่อสารให้ทุกคนแบบว่าเข้าใจตรงกันนะคะก็ส่วนวัฒนธรรมขององค์กรเนี่ยค่ะก็จะแบ่งเป็นชั้นๆก็จะมีชั้นนอกสุดชั้นต่อมาแล้วก็จะเป็นชั้นในโดยที่ ชั้นนอกสุดเนี่ยก็จะเป็นการยึดเหนี่ยวเชิงสัญลักษณ์ส่วนชั้นต่อมาก็จะเป็นในส่วนของบุคคลนะคะหรือเป็นฮีโร่ที่เขาเรียกในบทเรียนนะคะแล้วก็ส่วนชั้นในก็คือเป็นกิจกรรมที่ทำในประจำในองค์กรหรือว่าค่านิยมนะคะแล้วก็การสร้างวัฒนธรรมขององค์กรเนี่ยค่ะจะเริ่มจากภายนอกแล้วก็มาสู่ภายใน นะคะ ของพี่อ้อมมีเท่านี้ค่ะ
ค่ะ
ครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องการสร้างวัฒนธรรมในองค์กรนะครับ เริ่มแรกมันต้องเริ่มจากการสร้างวิสัยทัศน์ขึ้นมาครับ ตามด้วยพันธกิจหรือเป้าหมาย ถึงจะตามด้วย core value หรือค่านิยมนะครับ และ core value จะต้องสอดคล้องกับวิสัยทัศน์กับพันธกิจขององค์กรนะครับ ให้มันไปในทางทิศทางเดียวกันนะครับ ต่อไปความแตกต่างระหว่าง core value กับ competency นะครับ core value จะเป็นเหมือนนามธรรมอะครับ เป็นสิ่งแบบเราจะต้องทำอย่างนี้นะเหมือนเป็นคำพูดกล่าวไป ส่วน competency คือการนำเอา core value ไปปฏิบัติจริงครับ ให้มันเกิดขึ้นมาเป็นพฤติกรรมขึ้นมานะครับ โดย core value อาจจะเป็นภาษาอังกฤษก็เปรียบได้กับคำว่า what คืออะไร เราจะทำอะไร
ไม่ต้องลงไป
ส่วน competency จะเป็นคำว่า how เราทำมันอย่างไร และทำมันให้เกิดผลอย่างไรครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการสร้างแบรนด์จากภายนอกและภายในนะครับ การสร้างแบรนด์นี้เหมือนกับการตลาดครับ การสร้างแบรนด์ในการตลาดก็สร้างเพื่อให้ผู้บริโภครับสินค้าของเรา แต่ภายในองค์กรเราสร้างเพื่อให้พนักงานมีความพอใจ โดยที่ให้พนักงานเป็นเหมือน brand ambassador ครับ ถ้าพนักงานมีความพอใจแล้วมันสอดคล้องกับ core value พนักงานก็สามารถบอกต่อหรือสามารถโต้แย้งแทนองค์กรได้เมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ เราสามารถโต้แย้งแทนได้ครับ ต่อไปครับจะเป็นเรื่องของการสร้างแบรนด์จากภายในจะมี สาม องค์ประกอบนะครับ องค์ประกอบแรก Head ความคิด ความเข้าใจคือมีความเข้าใจในเรื่องของค่านิยม หรือว่า core value ที่เราต้องการกำหนดนะครับ ว่ามากแค่ไหน Heart ความรู้สึก ความรู้สึกต่อองค์กร มีความรู้สึกในแง่บวกมากแค่ไหนครับ ต่อไปจะเป็น hand คือพฤติกรรมนะครับ คือพฤติกรรมนี้คือการปฏิบัติต่อ core value ครับ เหมือนกับว่าเราทำเป็นพฤติกรรมต่อเนื่อง เป็นพฤติกรรมที่ดีนะครับ แล้วองค์ประกอบ สาม อย่างนี้ถ้าทำอย่างต่อเนื่องก็จะเกิดเป็น engagement หรือพันธสัญญาทางใจนะครับ เหมือนกับว่า พนักงานมีความรักในองค์กรมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ครับ
ครับ วิธีการเพื่อสร้าง วัฒนธรรมวัฒวัฒนธรรมองค์กรให้หมู่พนักงานครับ จะมี สี่ข้อด้วยหลักๆครับผมก็จะเป็นการสื่อสารกับพนักงาน แล้วก็การฝึกอบรม ของพนักงาน แล้วก็การสร้างการสนับสนุน ให้พนักงาน แล้วก็มีการ มีการสร้างแรงจูงใจให้พนักงาน แล้วก็เป็นตัวชี้วัด ชี้วัดในของผล การสร้างวัฒนธรรมขององค์กร ก็จะมี องค์ประกอบก็คือ ห้า ข้อก็จะมีความรู้ ในทักษะนั้นๆครับ ส่วนที่สองก็เป็นความรู้ ความ ความรู้สึกที่มีส่วนร่วม ในกิจกรรมนั้นๆครับผม ส่วนข้อสามจะเป็นความพึงพอใจในงาน ว่า พนักงานจะมีความพึงพอใจในเนื้องานนั้นไหมหรือจะแบบ ไม่มีส่วนร่วมอะไรเลยอะไรประมาณนี้ครับ ส่วนข้อสี่มีแนวโน้ม ในการนำแนะนำองค์กร ส่วนข้อห้าก็จะเป็นความตั้งใจในการ ทำงานต่อหรือแบบ ไม่มีใจแล้วในการทำงาน อะไรประมาณนี้ครับผม
ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นหัวข้อของหนูค่ะ ทำไมวัฒนวัฒนธรรมองค์กรถึงมีความสำคัญนะคะ ก็คือที่บริษัทเราก็ที่เขาปฏิบัติกันก็คือให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ค่ะ ก็คือวัฒนวัฒนธรรมองค์กรในบทเรียนนี้เขากล่าวมาว่าเป็นเหมือนสะพานเชื่อมค่ะ ระหว่างกลุ่มสมาชิกในองค์กรหรือว่าพนักงานนะคะ แล้วก็ตัวในองค์กร เนื่องจากตัวในองค์กรไม่มีชีวิต ก็คือไม่สามารถบอกมาได้ชัดเจนว่าอ่ะ องค์กรเป็นแบบนี้แบบนี้นะ แต่สิ่งสำคัญก็คือในตัวพนักงานเองเนี่ยแหละค่ะ ที่จะเป็นแบบ ตัวแทนขององค์กรค่ะ ที่ลงมือทำให้ คนข้างนอกเห็นได้ชัดเจนว่าบริษัทของเราเป็นในแบบนี้แบบนี้ค่ะ มันยังของ King Power นะคะ ยกตัวอย่างที่เราปฏิบัติกันมาก็คือ ลูกค้าพนักงานทั่วไปเขาจะรู้เลยค่ะว่าเราคือ King Power ก็คือการกล่าวคำทักทายของเราค่ะ King Power สวัสดีค่ะหรือว่ากล่าวการกล่าวคำขอบคุณ King Power ขอบคุณค่ะอันนี้ก็คือแสดงให้เห็น
สร้างวัฒนธรรมอืม
ใช่ค่ะแสดงให้เห็นชัดเจนว่าอ่ะเราคือ King Power เนี่ยค่ะก็คือความสำคัญของเขาก็คือแสดงให้เห็นแบบเป็นเอกลักษณ์เป็นตัวตนที่แท้จริงขององค์กรค่ะประมาณนี้ค่ะพี่นัท
อืม โอเคค่ะ ก็ต่อไปก็ในหัวข้อถัดไปเลยเนาะ
ข้อที่สอง
ค่ะ
ของทรายก็จะเป็นในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ แล้วก็ถ่ายทอดวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งเขาก็จะพูดถึงวิธีการที่จะทำให้สมาชิกขององค์กรนะคะ ซึมซับวัฒนธรรมขององค์กรได้นะคะ ก็อย่างเช่นในการสร้าง story นะคะ การเล่าเรื่องราวถ่ายทอดสู่คนในองค์กรนะคะ ก็อย่างเช่นเคยมีสมาชิกในองค์กรที่ผ่านมาเนี่ยเขามีผลงานที่ดีนะประประสบความสำเร็จนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดเรามีการเล่าเรื่องราวต่อๆกันไปนะคะ ที่แสดงถึงค่านิยมที่ดีนะคะ สู่สมาชิกรุ่นรุ่นใหม่ในองค์กรนะคะ สมาชิกรุ่นใหม่นั้นนะคะ เขาก็จะมีแนวโน้มที่จะปปปฏิบัติตามนะคะ แล้วก็ซึมซับได้ดีนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ritual นะคะ ก็คือกิจกรรมที่องค์กรเนี่ยทำซ้ำกันเป็นประจำนะคะ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรนะคะ อย่างเช่นอาจจะมีเพื่อนร่วมงานของเราอะค่ะมาทำงานก่อนเวเวลาเป็นประจำนะคะ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการทำงานนะคะ แล้วก็มีการตรวจเช็คพื้นที่ความเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นพฤติกรรมในการทำงานที่ดีนะคะ เมื่อเรามีรุ่นใหม่ๆเข้ามาทำงานนะคะ เขาก็จะสามารถที่จะซึมซับแล้วแล้วแล้วก็มีแนวโน้มที่จะปฏิบัติตามพนักงานที่เป็นตัวอย่างที่ดีของขององค์กรนะคะ แล้วก็การสร้างวัฒนธรรมองค์กรภายนอกนะคะ ก็อย่างเช่นการสร้างสัญสัญลักษณ์นะคะ อย่างเช่นการมีโลโก้ของแบรนด์นะคะ การใช้สีที่สสะท้อนความเป็นองค์กรของเรานะคะ หรือการมียูนิฟอร์มนะคะ การมีหลักเกณฑ์ในการปฏิบัติงานนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยในเรื่องของความเป็นองค์กรของเราได้นะคะ เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวเชิงสัญสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยยึดถือปฏิบัติเหมือนเหมือนกันเหมือนเหมือนกันในทุกๆคนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีภาภาษาที่ใช้ในองค์กรนะคะ อย่างเช่นในองค์กรของ King Power นะคะ ก็อาจจะมีคำว่า travel อะค่ะ ซึ่งเราจะรู้กันแค่ในองค์กรของเรานะคะ ว่ามันหมายถึงอะไร ก็คือหมายถึงวัฒนธรรมองค์กรของ King Power ของเรานะคะ ถ้าเราไปพูดคุยกับหน่วยงานอื่นเขาก็อาจจะไม่รู้ว่ามันหมายหมายถึงว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ในฐานะรุ่นพี่ของเป็นออมสินแล้วเนาะ Senior Officer ทีนี้เนี่ยเออเราเรามีเรามีการสร้างเรื่องราวยังไงบ้างเพื่อแบบจะได้ไปเป็น
ตัวอย่าง
การเล่าต่ออย่างเช่นเรามีอะไรนะเรามีไอดอลไงใช่ป่ะมันเหมือนคำว่าถ้าเราทำดีปฏิบัติดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ปฏิบัติงานตามกฎระเบียบ
ใช่ก็จะมี
ของแผนกเราใช่ค่ะ
เราก็จะได้เป็นไอดอลเป็นรางวัลที่เออเป็นขวัญและกำลังใจสำหรับพนักงานที่ดี
แล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับน้องๆที่ที่จะเข้ามา
ใช่ อ่าแล้วเราก็จะนำเรื่องราวพวกนี้ไปเล่าให้น้องๆฟังว่าการที่เราปฏิบัติตาม
ต่อด้วย ใช่ค่ะ
core value ปฏิบัติตามกฎระเบียบของบริษัทมันก็จะมีเอ่อแรงจูงใจอะไรเพื่อแบบให้สร้างแบบ relationship กับบริษัทให้แน่นมากขึ้นประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของอันต่อไปอืมการสร้างเอ่อการสร้างแบรนด์ใช่ไหมจากภายในสู่ภายนอกเป็นเอ่อการสร้างวัฒนธรรมองค์กรเริ่มอย่างไร
ครับในการสร้างองค์กรนั้นเริ่มอย่างไรครับสิ่งที่สำคัญในการสร้างวัฒนธรรมวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยก็คือโดยเริ่มจากคนนะครับผมการสร้างคุณค่าการสร้างคุณค่าขององค์กรไม่ใช่เพียงแค่ยกเอาคำพูดที่สวยหรูมาใช้นะครับผมหรือคำค่าองค์กรที่ดีเนี่ยจะต้องมีสิ่งที่ถูกสร้างเพื่อสะท้อนวิสัยทัศน์และกลยุทธ์รวมถึงความเป็นอัตลักษณ์ที่แท้จริงด้วยนะครับเดี๋ยวขอยกตัวอย่างของสายการบินต้นทุนต่ำสายการบินหนึ่งนะครับของ Southwest Airlines นะครับผมคือค่านิยมคือสร้างความอบอุ่นเป็นมิตรนะครับผมและสร้างความภาคภูมิใจให้กับผู้โดยสารอันนี้คือตัวอย่างที่อยู่ในครับคือคำเหล่านี้มาจากวิสัยวิสัยทัศน์ที่ต้องการให้ผู้โดยสารทุกคนเนี่ยมีอิสระ Southwest มีตารางการบินที่มีทางเลือกที่หลากหลายและค่าตั๋วที่สามารถจับต้องได้นะครับผมส่วน mission พันธกิจของ Southwest Airlines คือทำธุรกิจเพื่อตอบสนองเพื่อตอบสนองกับผู้โดยสารที่มาใช้บริการที่ดีและมีคุณภาพที่ดีด้วยนะครับผมส่วนวิสัยทัศน์พันธกิจค่านิยมขององค์กรเนี่ยจะสร้างความประทับใจให้กับผู้โดยสารสร้างความเป็นมิตรสัมผัสได้ถึงความจริงใจของสายการบินนี้ซึ่งของ King Power เราก็มีวิสัยทัศน์พันธกิจและค่านิยมเหมือนกันนะครับผมโดยที่ทุกบริษัทเนี่ยจะนำเอา competency กับ core value เนี่ยมารวมกันไว้นำมารวมเข้าไว้ด้วยกันส่วน core value เนี่ยจะเป็นแค่จะเป็นนามธรรมที่องค์กรเห็นว่าดีและน่าจะนำไปปฏิบัติส่วนออกมาเป็นรูปธรรมก็คือ competency ก็คือพฤติกรรมที่สามารถมองเห็นและทำได้สะท้อนมาจากค่านิยมที่อยู่ในของค่าของ core value นะครับผมเมื่อนำสองอย่างนี้มารวมกันแล้วเนี่ยจะเกิดจะทำให้เกิดวัฒนธรรมที่ดีขององค์กรที่ดีได้นะครับ
ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนกับว่ามันก็ต้องแบบให้เริ่มจากภายใน ก่อนก็คือว่าให้เรารู้สึกได้ก่อน พอเรารู้สึกได้เราก็จะถ่ายทอดได้ ยกตัวอย่างเช่น เฮ้ยเราทำงานที่นี่ดี เราก็อยากชักชวนเพื่อน นี่คือความรู้สึกจากข้างในของเราละมันก็แบบเออ recommend ได้ว่าที่นี่ดีนู่นนี่นั่น มันก็เหมือนกันในเรื่องของเอ่อ การ การทำงานในเรื่องของการขาย product อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรารู้สึกได้ในตัวแบรนด์สินค้านั้นๆ ว่ามันเป็นยังไง เราก็จะถ่ายทอดให้เขาเชื่อได้ นะคะอันนี้ก็คือสร้างจากภายในแล้วก็ไปสู่ภายนอก แล้วก็ต่อไปก็คือหัวข้อของการแนวทางปฏิบัติในการปฏิบัติวัฒนธรรมขององค์กร เนี่ยมียังไงบ้าง
ของปุ๊กใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะเป็นแนวทางปฏิบัติในการพัฒนาวัฒนธรรมองค์กรนะคะก็คือการสร้างวัฒนธรรมองค์กรนะคะต้องใช้เวลาพลังงานและก็ทรัพยากรค่ะองค์กรเนี่ยจะต้องกำหนดค่านิยมนะคะแล้วก็พฤติกรรมเนี่ยอย่างชัดเจน สามารถจับต้องได้แล้วก็เป็นไปได้ค่ะโดยการกำหนดค่านิยมเนี่ยก็คือต้องสอดคล้องกับธุรกิจของบริษัทนะคะหรือว่าบางองค์กรเนี่ยอาจจะมีการกำหนดค่านิยมย่อยออกมาเนาะเพราะว่าบางกระบวนการทำงานของแต่ละแผนกเนี่ยค่ะก็คือจะไม่เหมือนกันเช่นกระบวนการการทำงานของแผนกบัญชีของแผนกฝ่ายผลิตหรือว่าจะเป็นฝ่ายแผนกของบริการลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันจะ มีความที่แตกต่างกันไปนะคะจึงทำให้ค่านิยมและวัฒนธรรมเนี่ยแตกต่างกันแต่นอกจากนั้นนะคะองค์กรเนี่ยยังสามารถนำค่านิยมที่แตกต่างกันนะคะเอามารวมกันนะคะทำให้เกิดเป็นค่านิยมขององค์กรได้เป็นองค์กรใหญ่ๆได้เลยนะคะส่วนการสร้างค่านิยมก็คือว่าไม่แนะนำให้เป็นกิจกรรมใหม่นะคะให้เป็นให้สร้างกิจกรรมขึ้นมาโดยที่เป็นส่วนหนึ่งในการทำงานหรือว่ารับผิดชอบในหน้าที่ของเรานะคะเพื่อให้สอดคล้องกับงานแล้วก็ขององค์กรไปด้วยกันนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยองค์กรเนี่ยก็ควรที่จะทำ culture audit นะคะโดยการทำ culture audit เนี่ยควรทำทุกๆ สองถึงสี่ ปีค่ะเพื่อตรวจสอบพฤติกรรมที่เป็นจริงหรือว่าพฤติกรรมที่คาดหวังอะค่ะเพื่อปรับเปลี่ยนหรือว่าเติมเต็มช่องว่างนั้นๆของแต่ละบุคคลนะคะแล้วก็หากองค์กรเนี่ยมี core value มีค่านิยมแบรนด์องค์กรและมี competency นะคะภายในองค์กรเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าเกิดว่าสามสิ่งนี้มันไม่มีความสอดคล้องกับงานนะคะแล้วก็พนักงานเนี่ยเกิดความสับสนเนี่ยมันก็จะไม่สามารถปฏิบัติได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าทั้งสามสิ่งนี้มันทำเป็นระบบแล้วก็มีมีความหนักแน่นของตัวมันเองเนี่ยมันก็จะส่งผลให้พนักงานเนี่ยเรียนรู้แล้วก็ซึมซับเข้าไปนะคะจนมันทำให้องค์กรเนี่ย โตขึ้นแล้วก็ไปได้ดีขึ้นนะคะ
อืมนั่นแหละค่ะถูกต้องทีนี้ในส่วนของการทำ core value เนี่ยให้มัน ชัดเจนเนี่ยมันไม่ได้ใช้เวลาเพียงนิดเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ
มันก็ต้องแบบ ศึกษาแล้วก็เรียนรู้แล้วก็คล้ายๆกับว่า ตอกย้ำอ่ะให้ รักในองค์กรขึ้นเรื่อยๆโดยการทำ research การทำประเมินทุกสิ้นปีการสุ่มว่าเออเหตุผลอะไรถึงลาออกเหตุผลอะไรถึงทำให้อยู่ต่ออะไรพวกนี้ทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็ มี คุณสมบัติจากภายในภายนอกมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะน้องนกที่ สามอย่าง
ก็ ค่ะของหนูก็จะมาพูดในการสร้างแบรนด์ภายในนะคะเพื่อสร้างวัฒนธรรมองค์กรนะคะ
อ่า
ตอนอันดับแรกก็คือเราต้องมารู้รู้ความหมายก่อนว่าการสร้างแบรนด์จากภายในคืออะไรนะคะ คือการสร้างความรู้สึกที่ดีนะคะเกี่ยวเกี่ยวกับแบรนด์ขององค์กรในแบบที่องค์กรต้องการก็คือมีความสอดคล้องกับกลยุทธ์แล้วก็วิสัยทัศน์ขององค์กรนะคะเพื่อให้พนักงานเนี่ยเกิดความรู้สึกร่วมนะคะความเชื่อแล้วก็ แล้วก็วิสัยทัศน์ขององค์กรนะคะทำให้พนักงานเกิดความประทับใจ หากแบรนด์นะคะ สามารถสะท้อนค่านิยมขององค์กรออกมาได้นะคะก็จะทำให้เกิดพฤติกรรมที่พึงประสงค์ที่เมื่อเอ่อประพฤติปฏิบัติอย่างต่อเนื่องอะค่ะมันก็จะกลายเป็นวัฒนธรรมขององค์กร เอ่อในที่สุดนะคะ มันจะประกอบไปด้วยเออสามหัวข้อหลักๆนะคะก็คือหัวข้อที่หนึ่งก็คือ Head นะคะก็คือความคิดความรู้ความเข้าใจที่สามารถจับต้องได้นะคะองค์กรต้องทำให้พนักงานนะคะเรียนรู้แล้วก็เข้าใจในเรื่องราวเกี่ยวกับค่านิยมที่เป็นนามธรรมนะคะแล้วก็ข้อสองคือ Heart คือความรู้สึก องค์กรต้องสร้างความรู้สึกที่ดีให้กับพนักงานนะคะให้พนักงานเกิดความเชื่อมั่นในแบรนด์ขององค์กรนะคะแล้วก็อัตลักษณ์ขององค์กรสินค้าขององค์กรรวมไปถึงการทำให้พนักงานนะคะเกิดความไว้ใจต่อองค์กรอย่างเช่นตัวพนักงานนะคะจะได้อะไรจากการทำงานที่นี่นะคะแล้วก็องค์กรนะคะสามารถช่วยส่งเสริมหรือพัฒนาพนักงานให้ไปในทิศทางอย่างไรได้บ้างนะคะ ก็ข้อสามนะคะเป็นแทนก็คือพฤติกรรมการแสดงออกซึ่งพฤติกรรมนะคะ เอ่อจะต้องเกิดจากความรู้สึกร่วมหรือว่ามีความคิดความรู้ความเข้าใจในแนวทางที่สอดคล้องกันนะคะ ซึ่งพฤติกรรมหรือว่า hand นะคะมันจะเกิดขึ้นได้ก็คือต้องเริ่มจาก head และ heart รวมกันนะคะซึ่งสามองค์ประกอบนี้ต้องมีความเชื่อมโยงกันจึงจะเกิดพันธสัญญาทางใจนะคะซึ่งจะช่วยให้องค์กรขับเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกันได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะนั่นก็คือ องค์ประกอบหลักๆเนาะ จ้ะแล้วก็ทีนี้น้องเตอร์ลองเล่า คร่าวๆ
ครับผม
เกี่ยวกับประสบการณ์
การสร้างวัฒนธรรมองค์สรุปเหรอครับ
ค่ะสรุปลง
การสร้างวัฒนธรรมองค์กรนะครับผมก็จริงๆแล้วมันก็เป็นเป้าหมายที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมที่ผู้บริหารระดับสูงเนี่ยอ่าขององค์กรต่างๆจะต้องการให้บุคคลเอ่อบุคลากร มีจิตใจและแนวทางปฏิบัติในเรื่องนั้นๆไปอย่างธรรมชาตินะครับผม ปัจจัยที่สำคัญในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรเพื่อจะให้บรรลุเป้าหมายครับผมมีอยู่สามอย่างนะครับก็คือการให้พนักงานปฏิบัติตามค่านิยมองค์กรครับแล้วก็คือการสร้างความเชื่อเชื่อถือนะครับที่อยู่ในจิตใจของพนักงานสามก็คือการสร้างทีมที่กระตุ้นการเปลี่ยนแปลงครับผมโดยหัวใจสำคัญของการสร้างวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยก็คือความต่อเนื่องในการปฏิบัติและความยากก็คือการเปลี่ยนแปลงในช่วงแรกๆขององค์กรดังนั้นกลุ่มบุคคลที่จะนำการเปลี่ยนแปลง และจูงใจให้ผู้อื่นเปลี่ยนแปลงตามจึงนับว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากทีมนำการเปลี่ยนแปลงให้เรื่องนั้นในเรื่องนั้นๆต้องได้รับการคัดเลือกเป็นอย่างดีเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องนั้นๆต่อไปครับ
ค่ะก็เราได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมขององค์กรได้อย่างชัดเจนแล้วเนาะทุกคนก็รู้ว่าเอ่อ core value ของเราคืออะไรเนาะค่ะแล้วเราก็จะต้องซึมซับแล้วก็พัฒนาให้บริษัทมันเหนียวแน่นไปในทิศทางที่ดีจากบทเรียนนี้ที่ได้นะคะก็ขอบคุณมากค่ะน้องสรุปได้ดีมากค่ะ
ครับ